โอเคนะฮะ โย่ผม GinRGT นะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วง ผมขอมารีวิว ผมขอมารีวิวคือจะรีวิวแอป หรือเกมที่น่าสนใจนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวแอปกันนะ ซึ่งแอปที่ผมจะมารีวิวก็คือ แอปนี้เลยกันเลยครับผม AZ Screen Recorder เห็นไหม อยู่ข้างๆกับ อี เอส X File X Filer เห็นไหม ซึ่งมีคนถามมาเยอะนะครับผม เอ้ยมีคนถามถามที่จริงก็ไม่เยอะหรอก มีแค่คนถามแค่คนเดียวนะครับผม ก็ถ้าเกิดดูอยู่ก็นี่ไงผมสอนแล้วนะ โอเค ซึ่งเขาถามว่าพี่ใช้โปรแกรมอะไรอัดนะครับผมก็อ่ะก็ถือโอกาสใช้ช่วงนี้เลยนะครับผม ซึ่ง AZ Screen Recorder เนี่ยมีข้อดีนะครับผมกับข้อเสียต่างกันนิดนึงนะครับผมคือข้อดีนะครับผมข้อดีของเอ่อ อี เอส E AZ Screen Recorder เออ E AZ Screen Recorder คือมันจะอัดแล้วลื่นมากครับผม คืออัดเกมแล้วลื่นมากต่อให้เครื่องคุณกากแค่ไหนครับผม มันก็จะอัดแล้วลื่นนะครับผม เพราะเครื่องผมอะเครื่องกากมากนะครับผม แต่ก็นะ มันก็อัดเกมหลายเกมแล้วลื่นนะครับผม เพราะโปรแกรมมันดีนะครับผม แต่ว่าข้อเสียของโปรแกรมก็คือ เอ่อ มันกินสเปคสูงมากนะครับผม คือมันกิน มันกินเมกอะพูดง่ายคือมันกินความจำเครื่องเยอะมากนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ใช้ memory นะ อ่า ซึ่งมากดไปที่ตั้งค่านะครับผม เอ่อ กดไปปุ๊บมันจะมีแถบแถบสี่เหลี่ยมเด้งขึ้นมานะครับผมอ้อโปรแกรม AZ Screen Recorder นี้ต้องใช้สำหรับ Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นนะครับผม ต้องเป็น Android Android ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดเป็นโปรแกรมเป็นเวอร์ชันอื่นมันก็จะไม่ได้นะ ซึ่ง เอ่อ อันแรกก็คือตัวเข้ารหัสครับผม ผมแนะนำว่าขั้นสูงไปนะครับผม ขั้นสูงไปขั้นสูงสุดเลย เอ่อ ใช้ Magic ไอ้นี่ Magic นี่คือสำหรับการที่อ่ะแบบปกติอะทุกครั้งเนี่ยผมจะหยุดคลิปผมต้องเลื่อนแถบลงมาใช่ไหมแล้วกดสิ้นสิ้นสิ้นสุดนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดมีไอเนี่ยไอ Magic Mirror เนี่ยนะครับผมมันก็จะกดที่แถบแถบด้านบนด้านขวานะผมมันก็จะหยุดเองเลย ซึ่งมันสำหรับคนที่เสียตังค์นะครับผม อ่า ต่อไปตัวเลือกการสิ้นสุดนะครับผมเป็นแถบการแจ้งเตือนนะ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับผม เอ่อ ต่อไปความละเอียดผมปรับเป็น เอ่อหนึ่งสองแปดศูนย์ เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับผม ส่วน frame rate ผม อ่ะ frame rate ยิ่งต่ำยิ่งทำให้ภาพชัดนะครับผม ยิ่งต่ำยิ่งทำให้ภาพชัด แต่ก็แต่เกิดต่ำมากเกินไปเนี่ย เมกที่เมกที่แบบอัดมามันก็จะมหาศาลนะครับผม ผมแนะนำว่า ไม่สามสิบก็ห้าสิบหกสิบนะครับผม ไม่สามสิบก็ห้าสิบหกสิบไม่ต้องไปกระแดะสิบนะครับผม อ่ะ โอเค ต่อไปก็ นี่ครับผม bitrate bitrate เนี่ยคือเป็นตัวนับเมกนะครับผม ผมแนะนำว่าเป็นห้านะ เออเนี่ยหกสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส F เอฟ พี เอส กับห้าเมกไว้อย่างต่ำนะครับผม อย่างต่ำนะ ย้ำนะว่าอย่างต่ำ อัดเกมเนี่ยอย่างต่ำนะครับผม หกสิบ เอฟ พี เอส กับห้า bitrate นะครับผม อย่างต่ำนะ เออ นี่คือเป็นการอัด ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า เออหกสิบ เอฟ พี เอส กับ เอ่อ กับห้าเมกเนี่ย bitrate เนี่ย คือมันเป็นภาพมันจะออกมาไง คือไปดู Harvest Moon ครับผม Harvest Moon ทุกภาคเนี่ย Harvest Moon ที่ผมอัดไปเนี่ยเฟ Hero of Liberty อ่ะ ผมอัดแบบนี้นะครับผม หกสิบ เอฟ พี เอส กับห้า bitrate นะครับผม อ่า รูปแบบหน้าจออัตโนมัตินะครับผม เพราะถ้าเกิดเราหมุนเนี่ย อย่างเช่น ผมหมุนเนี่ยเห็นไหมจอมันก็จะหมุนตามนะครับผม อ่า ต่อไปความเร็ววิดีโอไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะผม บันทึกเสียงกดบันทึกไปนะ โลโก้ ข้อความ เออกดไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เลือกรูปนะครับผม เราสามารถเอารูปมาแปะได้นะ เออ เวอร์ชันฟรีก็ใช้ได้นะครับผม ไอโลโก้เนี่ย อ่า ต่อไปครับผม เออแสดงการแตะหน้าจอครับผม ถ้าเกิดผมผมกดไปปุ๊บเนี่ย ผมกด ผมเลื่อนหน้าจอเนี่ย มันก็จะมี เออกลมๆตามมือนะครับผม พวกเนี้ยคือผมกดอะไร พวกคุณก็จะเห็นผมกดอ่ะ เออ ต่อไปผมแสดงกล้อง แสดงกล้องนี่คือต้องเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับผม ถึงจะถึงจะแสดงกล้องได้อะ เออ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผม ส่วนการตั้งค่านี่คือตั้งค่ากล้องนะครับผมสำหรับเออเวอร์ชัน Pro นะครับก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเหมือนเดิมนะครับผม การตั้งค่าเวลา ไอ ที อาร์ นี่คือไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผม การนับเวลาถอยหลังก็ตั้งค่าไปนะครับผม มันมาให้สามนะครับผม เราสามารถไปตั้งค่าได้นะครับผมว่าจะเอาเออสิบวิยี่สิบวิก็ได้นะครับผม แล้วแต่เลย อ่า ต่อไปครับผม เอ่อ นี่ครับผมนี่สำคัญมากอื่นๆเห็นไหม ที่เก็บไฟล์วิดีโอนะครับผม ผมแนะนำว่าให้หา memory มานะ เพราะผมเชื่อว่าเครื่องหลายคนเนี่ย รับความอลังการของเมกที่ตามมาของแอปไม่ไหวหรอกฮะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อ memory มาใส่นะ เพราะแบบมันจะทำให้อัดวิดีโอแล้วเนี่ย แบบอัดได้นานๆนะครับผม แต่ว่าข้อเสียก็คือเมกที่ได้นี่คือจะมหาศาลนะ ก็ทำใจไปนะครับผม โอเค ซึ่งนี่แหละหมดแล้วครับผมการรีวิวแอป AZ Screen Recorder นะครับผม ก็นี่ไม่เกี่ยวนะครับผม โอเค ก็จบไปกับผมขอมารีวิวแล้วนะครับผม ผมจะให้คะแนน AZ Screen Recorder อยู่ที่ เอ่อ ผมจะให้แบบสองคะแนนนะผมเฮ้ย ผมจะให้แบบสองแบบนะผม คือแบบมีตังค์กับแบบคนที่ไม่มีตังค์นะครับผม แบบคนมีตังค์ผมให้แปดคะแนนนะครับผม ส่วนคนที่ไม่มีตังค์ก็ให้เจ็ดคะแนนนะครับผม เจ็ดจุดห้า แล้วกัน อ่า ถามว่าทำไมให้แค่แปดคะแนนนะ คือ เนื่องจากเออ AZ Screen Recorder เนี่ยคือมันกินเมกเกินเกินไปนะครับผม เนี่ยผมปรับความละเอียดสูงสุดนะ เออ อัดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ปาไปเกือบ สามร้อยสี่ร้อย แล้วนะครับผม อัดแบบไม่ถึง สองสาม นาทีอ่ะ แม่งปาไป สามร้อยสี่ร้อย นะ ซึ่งแบบมันโหดมากแล้วครับผม เออโหดมากไอ AZ Screen Recorder เนี่ยมันโหดมากๆเลยอ่ะ เออ แต่ว่าจำใจต้องใช้มันนะครับผม ที่จริงผมลองไปลองหลายโปรแกรมนะผมทั้ง R A R R R E C อะไรไม่รู้สักอย่างนะครับผม S เออ S C R อะไรไม่รู้อ่ะ ผมลองมาแล้วครับผม แต่ก็นะ ผมว่ามันมันไม่ใช่อ่ะ เออ ผมว่าแอปนี้มันดีที่สุดแล้วนะ แต่ว่าข้อเสียคือมันกินเมกแค่นั้นเอง นะ ก็แล้วแต่คนนะผมว่าชอบอะไรมากกว่านะครับผม โอเค โอเคนะครับผม ก็จบไปกับผมขอมารีวิวเลยนะครับผม ก็ถ้าเรามีความกล้าแล้วก็เปลี่ยนอนาคตได้นะครับผม โอเค บายนะครับผมอ้อถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่าถ้าหมั่นไส้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ หรือว่าถ้าเกิดขอบคุณจริงๆก็อย่าลืมไปติดตามกันในเฟซนะครับผม โอเค ส่วนแอปกับเฟซผมจะเอาไว้ให้ด้านล่างนะ โอเค บายจ้า นี่ไม่ครับ มันเกี่ยวอะไรวะ